สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุขคนมื้อนี้พากันออกมาให้มานาพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เป็นมื้อตรุษจีน คนบ่หลายก็เลยปิดห้านพากันพักผ่อน ออกมาหาอยู่หากินอยู่หน้าพี่น้อง พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งธรรมชาติ หลังจากที่หมกมุ่นอยู่กับห้านหลายมื้อหลายวันเลยพี่น้อง ผ่อนคลายจากมื้อหนึ่งเนาะสามี <laughs>
สบายดีสบายดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้ออกมาหากินพี่น้อง
แม่นก็บ่ได้ได้ออกมาจอบเบิ่งเขาเลยพี่น้อง
อืมมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเลยก็พอดี
เบิ่งเขาเลย
เขียวสดงดงามพี่น้องอุ้มทุ่มอยู่กำลังขึ้นก็ออกมางมหอย หาจับหอยจับกระปูเมื่อกินแรงเขียวงามเนาะเขาเนาะ
เขากำลังขึ้นสิเลาะเบิ่งหอยไปนำได้พี่น้อง
เฮาสิไปลงไปงมอยู่ในห้อง ห้องข้างหน้าอะไรพี่น้องเอ้ยข้างเถียงอะสบายดีพี่น้องมื้อนี้ปิดห้านพักผ่อน ก็เลยพากันออกมาหาอยู่หากิน เก็บกระปูเก็บหอย ประหยัดค่าใช้จ่าย <laughs> ตอนนี้ก็ออกมาฮอดนาเลยพี่น้องก็สิพากันลงห้องแล้วงมหอยงมกระปูมาสมิงเดี๋ยวค่อยจะคัดของสีลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยห้องนี่แหละนี่
โอ้งมหอยเนาะ
บอลประจำบอลที่เราเคยหามามาถือกล้องให้นะเจ้า
ไปสิถือให้
มาน้ำกันไหล
ให้บ่กุ้งเพิ่นคัดของใส่หลัง <laughs> น้ำลายบัดนี้ก็
โอ้ย ของน้อย
ของน้อย
สายของน้อยหรือค่อยอ้วน
<laughs>
แต่ว่าสายของน้อยนะ
ข้อยว่าเป็นนำเป็นนำเจ้าอ้วนบ่คือว่าชุดก่อนใส่ก็ยังได้อยู่เดะ
แสดงว่าค่อยใหญ่ขึ้นนั่นไปพี่น้องเอาเลยลุยกันโอ้ยน้ำง่ายก็บ่ได้มากินเฮาเนาะ
ของปุ้งลุง
กินน้ำเนาะต้องปรุงบ่บ่ได้ปรุง
<laughs> น้ำลายแบบนี้แหละพี่น้องชุดก่อนที่เรามากับน้องสาวมางมหอยกับกี้หั้น
ตรงนี้เนาะ เราก็สิลงลงไปบ่ เราบ่ลงก็ได้จะหลอดตามคันเพิ่งเด้อ
โอเคโอเคเฮาสิเปลี่ยนกันลงก็ได้พี่น้องให้บ่กุ้งเพิ่นอ่าลงไปงมก่อน
แล้วแต่จะลงก็ลง
อยากลงอยู่ได้ นั่น
หลายอยู่หอย อ่ะลงมาค่อยๆเด้ออย่าลม
มาอยู่ได้พี่น้อง มาเขาสิลงนำ
ค่อยๆเด้อจนกองตกน้ำ
<laughs> แม่พี่น้องสิบ่เห็นบรรยากาศ <laughs> บัด พากล้องตรงน้ำได้บ่
ค่อยๆได้อยู่
ใช่
ได้เวลาแหกมันสองหน่วย
เด้ เด้
แต่ว่า มันอยากอันไหน อยากน้อย
ลองหางมงมเบิ่งอันหอยหอยกับกี้ มื้อนี้ก็ฝนฝนตกแต่เช้าๆเด้อพี่น้อง ก็เป็นวันอ่าตรุษจีนแน่ก็เลยบ่ได้เปิดห้าง
มีแต่หอยนะ เขาเอิ้นหอยหยังหอยจุกบ่แม่นหอยจุก
หอยจุก หอย
หอยกระต่าย
หอยกระต่าย
หอยน้อยๆ
ก็ถือโอกาสออกมาจอบไร่จอบนา น้องอนุนเพิ่นก็อยู่กับปู่กับย่าได้พี่น้อง <laughs> ขายเครื่องซอยปู่ซอยย่าแล้วก็ไปเล่นนำเอ้ยอ้ายอยู่โรงเรียนนั่นแหละ เพิ่นมักไปเล่น ให้มันมานเด้อ ได้หลายๆเอาสามินก็เหยียบไปนำเลยพี่น้อง เหยียบไปนำ
เห็นบ่
อ่า ให้ดิ มันหอยเป็นหรือหอยตายนี่พี่น้อง
มิง มาเบิ่งนี่
หอยตายเลยพี่น้อง ได้หอยตาย
มาเบิ่งไข่หอย
ใส่
มาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ ของบ้านเฮา เห็นบ่เข้ามาใกล้ๆ เพราะว่ามีไข่หอย อยู่คลองใดห้องใดมีไข่หอยถือว่าบ่อนนั้นอุดมสมบูรณ์ นี่
โอ้
เห็นอยู่บ่
เห็นเห็นจะเห็น ไข่หอยพี่น้อง
ไข่หอย เราสิบ่ต้องมันได้เฮา
เอาไว้ให้มันออกแม่แพ้ลูก
ปล่อยให้มัน เออเรามาให้ลูกต่อ
คือสิได้หลายพี่น้องบ่กุ้งมันคือสิได้หลาย เก็บใส่ของ
ได้อยู่ได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ นี่คันน้ำบกลง อีกจักหน่อยนี่เฮาก็สิ คือสิได้หลายกว่านี้พี่น้อง
บ่กล้าจกหูเขาจกหูน่าสิได้ปลาแต่ย่าน
ยันเนาะ
ย่านเวลาเขาจกเข้าไปแล้วมันเจองูเจอหยังหั้นนะ
แมนแมน หาตามนี่ก็ได้แล้วนี่เด้นี่เด้โอ้สามีก็เห็นอยู่ได้พี่น้องเลย สามีเห็นอยู่ เห็นอยู่ได้
แม่หอยเห็นบ่
นี่สามีก็เห็นอยู่
เห็นบ่
เห็นเห็นเห็น
หอยคือบ่เห็นจริง
นี่ หอยพี่น้อง ใช่ก็มีกี่เห็นอยู่นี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 ่เด้
อืม
เห็นบ่พี่น้อง ลูปแถวตะพังนี่เด้นี่ ได้เลยพี่น้องสามหน่วย
ไอ้เบิ่งดู
ก็ได้อยู่นะ นี่ข่อยก็ได้อยู่
คอยได้มันหอยกาบกี้
อ้าวนี่ ใช้ใช้ก็เบิ่งนะ
นี่นี่นี่โอ้
หลายเด้อพี่น้องเอ้ย คันป้าเนี่ยบ่ส่งสิได้ดอกเนาะบ่กุ้ง
ได้คันเฮามี มีหยังบ่ โอ้ยสิบ่หอย
<laughs> หอยได้ใหญ่ปานนี้วะ <laughs> อ่ะใส่ของ อ่ะข่อยก็ได้สามหน่วย
มา
อืม
นี่เนาะ
คักอะไรพี่น้องเอ้ย
แบบนี้คือสิพอได้กินแรงอยู่
พอได้พอได้
นี่แหละพี่น้องบ้านเฮาคันบ่มีก็ย่างลงมาท่องไร่ท่องนาเนาะ
ก็ได้กินแล้วเนาะ
เสียเวลาดำหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้กินแรง
อืมแม่นแม่น
แต่มันก็บ่เสมอไปได้ลงมาซื่อๆก็บ่ได้เด้อพี่น้อง
<laughs>
เด้อ้า
ขึ้นกับช่วงมันเนาะ
อ่า
ใช่อ่าเบิ่งเบิ่งค่อยเบิ่งนี่ มาเบิ่งไกลๆเด้อ อืมพี่น้องเอ้ยสมิงมักขนาดได้หอยกับกี นี่พัดกิน อืม ลมเทิมสัมภามือพู สัมภามือสมิงพู นั้นมาอ่ะใส่ของ
มามาใช้ห้องในหลัง
<laughs> พัดของลงของหาของหน้า อ่ะ
ได้ป่ะสามี
ได้อยู่จ้า ได้อยู่
มามาพี่น้องเบิ่งเด้อ งมตะดน
อืม
ได้ใช่ไหมฮะงมตะดนจะเข้ามาใกล้เลย มาเอาเอาไว้
โอ้
เอ้าเจ้าคือได้หอยกับกี
หอยกับกี้ บอกกุ้งเพิ่นเพิ่นมันแต่หอยกระต่ายใช่ไหมมันแต่หอยกับกี้
มีแต่หอยกับกีเลย <laughs>
<laughs> นี่
มาใส่ของมา
ตัวใหญ่ นี่ ไปอีกแล้วพี่น้อง
หอยกับกี
ผักเนาะ
เอาเมื่อพัดเนาะหรือจะออมออมก็แซ่บเลย
แซ่บคือกันอ่อม
ต้องอย่ากินออม เนาะ
อืม
มีผักกีส้มดังขมใส่นะป้าตัวพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
ตำกระเบื้องเนาะมังเพชรใส่
มีสิ้น งัวก็คือสิบ่แนมเบิ่งแหละ <laughs> คันว่าได้ออมหอยพี่น้องใส่ผักกีส้มดังขมแล้วสุดยอดเลยเอาซีนมาแลกกับบ่ยอม แต่คันหลายโลก็ยอมคือกันได้
<laughs>
<laughs> ไปไปเราลงไปเฮาเก็บใส่ถุงเสื้อ
ใส่ของพี่น้อง
<laughs> ไปคนละทางพี่น้องเอ้ย
มันมันบ่มีวงใส่ตอนฉันงมมามันบ่บ่ได้ถือธงยางลงไปเผื่อ
อืมเพิ่นสิขึ้นแล้วได้เนี่ยนะเพิ่นแนมเห็นต้นจานบานเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอไปดูน้ำหวานต้นจานก่อนว่าแล้วจึงลงมาใหม่
ไหนไปกินน้ำหวานก่อน
เอาเดี๋ยวไล่เติมเนาะ
ในร้าน จะหน่อยจังสิมาเฉลย ว่าได้หอยหลายสำใดเนาะนี่ใหญ่สุดเลย
<laughs> ฟ้าตัวสัมภามือ
เริ่มเทิมเลยพี่น้อง สองฟ้ามือทำเองเลย
ไปไปดูน้ำหวานต้นจานก่อนซะ <laughs> ย้อนอดีต
<laughs> สมัยเป็นเด็กหน่อยวะ
งมหอยยังบ่ทันแล้วใช่ไหมน้อง สามีแล่นมาใส่ต้นดอกจานก่อน <laughs> พอดีบานเต็ม เต็มกกเลย เห็นแบบนี้คิดเห็นตอนได้สามีตอนยังน้อยเนาะ
แม่ที่เรียนตัวเองหน่อย
เพิ่นพี่น้องดอกจานป้าตัวบานเต็มมาเลยพอ ป้าตัว งามครับ แต่สีตัวจริงอะสีงามกว่าในกล้องอีกพี่น้องไง
แม่นแม่น ที่งามคนละแบบ อืม
ไป
มีอันบางดอกก็สิมีบางดอกก็สิบ่มีเพราะว่า อันแมงขี้สูดอะไรพี่น้อง
กินหมดบ่
แม่กินมื้องานกัน
หวานอยู่บ่ลองดู ลองดูดู ป้าตัวสิ
อืม
<laughs> ระวังเจ็บคอเด้อสามี
มันหวานพี่น้อง
เคยกินอยู่พี่น้องแต่ยังน้อยมักอยู่
นี่
จังได๋สิเอาเมื่อตอนนั้นน
แมง แม่อันอันน้องอนนท์เบิ่งพี่น้องสีมันแบบงามมันนะ อืม เพราะดอกแมงขี้สูดอย่างไรเนาะ
อืม
ส่วนเราจะเป็นนั้นพวกแมงไหม้พี่น้องเลย นกกระไร
ป้าตัวเสียงเพิ่นโดน
อืม ชิมบ่บ่บุ้ง
เอาเลยเอาเลย
ชิมบ่
เดี๋ยวค่อยกินหลังกล้องค่อยกินหลายเดี๋ยวค่อยเลย <laughs> หวานอยู่บ่
อืม
หลายอยู่บ่นำมามามาให้ดูหน่อย ลัตเตอร์เดี๋ยวหุย
<laughs>
<laughs>
เบิ่งเบิ่งใส่เบิ่งก่อน
มีอยู่บ่
อันนี้หมดแล้วเบิ่ง จะเอาให้ดู
เอาเป็นความสุขของผู้หญิงเนาะ ผู้ชายเราก็ได้แต่เบิ่งพี่น้องเอ้ยมา
เด้เอาก่อน
โดดนี่ นี่พี่น้อง โดดจะได้เป็นบ่โดดค่อย
เป็น
อืมหวาน
ยามนี่ ดอกจานกำลังบานพี่น้อง
อืมหวานคักเลยเนาะ
บานบ่
หวานกว่าน้ำอ้อยอีก อืม ให้เลยรอบที่สอง อืมใช่ไหมเอ้ย
มันอยู่สูงเอาบ่ได้พี่น้อง
แซ่บพิลึกพิโลเดี๋ยวคอยให้
คันคันขึ้นทางต้นไม้ได้ป้าคือสิคักเนาะ
จังไรคอยให้ไหม
ผู้ใดขึ้นไปถ่ายรูปก็งามเด้อ
โอ้ยหล่นมาเลย
ให้บ่าวกุ้งเพิ่นเด็ดให้พี่น้องสมิงเอาบ่ได้มันอยู่สูงเติบ เป็นไปได้ก็อย่าขึ้นไปง่อยอยู่เทิงต้นไม้บ่ได้ <laughs> มันงามเลยพี่น้องสไลด์สิเห็นวัยรุ่นเพิ่นสิแวะมาอ่ามาถ่ายรูปบ่
อ่ะตัวหมดจะมีหมดหมด
บ่าวกุ้งเพิ่นขึ้นไปเอาดอกจานให้พี่น้อง <laughs> ดอกจานเต็มเลย
เอาสมิงลงบ่ลงบ่
มามาถึงจ้ะ
นี่ ลงบ่อ่ะ
มา
โอ้โอ้ย
<coughs>
อีก
มา
อึ๊บ
เอิบอ่า
แต่แล้วใครถือลงเองมันหลายจัง
โอเคสะอ้อนพี่น้องมันหลายเลยเพิ่นสิซื้อมาให้น้องอนนท์แหน่พี่น้อง
พอเนาะ
โอเค โอเคพอละ
ลงก่อน
เต็มพี่น้อง นี่ เต็มมือสมิงเลย
พอแล้วปะพอแล้วปะจะได้จะขึ้นไปเอา
<laughs> พอแล้วพี่น้อง
เอาเมื่อให้อนนท์นำเนาะ
อ่า
หาสมิงนี่คือจะอิ่มคักเลยวันนี้
สมิงอิ่มสมิงกินไปหลายเติบแล้วพี่น้อง <laughs> กินหลายก็
เอาเบิ่งหอยครับพี่น้องเลย
สิเจ็บคอได้
ก็พอดีได้เครื่องได้เครื่องอันนี้เลย
อ่า
เห็นปะเห็นยังปะสมิง
เห็นเห็นจ้ะ
เห็นปะพอได้เครื่อง
ผู้ดีได้อันเครื่องคองว้ามีแต่หอยกับกี่ได้พี่น้อง
เครื่องคอง หอยกับกีตัวบางใหญ่บางใหญ่เลยพี่น้อง
สมิงจะเอาเมื่ออันพัดกินพี่น้อง
ผัดเนาะ
บอกกะ
สิผัดเลยสิออม
อย่างที่บกุ้งเพิ่นอยากกะอ่า
อะไรก็ได้ ผัดกระแซบคือกันผัดกระแซบคือกัน
อ่าสิออมไข่สมดังคมหรือว่าผักหม
มื้อนี้ก็ถือว่า
หมากขะเบื้อ
ประหยัดรายจ่ายไปอีก
อ่าแม่นแม่น
หนึ่งมื้อ กาเพราะว่ามื้อนี้หามันเป็นมื้อตรุษจีนแล้วบ่ค่อยมีคนพี่น้องมันเงียบก็เลยพากันปิดร้านลงมาหาหาอยู่หากินคันเราสิเปิดขายไปก็บ่ได้ขายมันเงียบแม่นบ่
<laughs> แม่นมื้อนี้เงียบฝนก็ตกแต่เช้าพี่น้อง
อืม ก็เลยพาสามีออกมาหาอยู่หากินหาว่าสิหาเก็บกระปงกระปูแต่ว่าเห็นหอยมันได้ก็เลยเซาเนาะ
แม่นแล้วก็
ก็คือสิบ่ได้ลงพี่น้องที่แรกว่าสิมาพาสามีมากินดอกจานแล้วก็สิกลับไปพร้อมต่อบัดนี้ยาแล้วพอแล้ว
เฮาก็ถือโอกาสเอามาจอบข้าวจอบนาให้อีแม่เลยพี่น้อง
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องน้อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่กุ้งเนาะเป็นกำลังใจให้บ่กุ้งสามีเฮ็ดคลิปต่อไป
อ่าแม่นพี่น้อง แม่น
เอาคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดี
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง